สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวหนองคายนะคะ เรามา เอ่อ ที่ ที่ ที่ไหนอะคะ
ท่าท่าเสด็จค่ะ
ท่าเสด็จนะคะ ที่ท่าเสด็จนะคะ เรามาตอน ณ ตอนนี้เรา เราไปทำบุญที่หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ รับบุญทั่วหน้านะคะ ตอนนี้กำลังมาทานส้มตำปลาเผาริมโขงนะคะ ร้านอาหารครัวชมโขงนะคะ ครัวชมโขงปลาเผากุ้งเผานะคะ ดูข้างล่างนะคะ น่ากลัวว่ะ ดูนะคะ อืม อันนี้ริมโขงนะคะ ริมโขงท่าเสด็จนะคะ อืม อันนี้ฝั่งลาวค่ะ ฝั่งลาวนะคะ ดูนะคะ นู่นมีเรือ มีเรือล่องด้วยนะคะ ถ้าใครอยากล่องเรือแล้วก็ไปนั่งเรือชมวิว กินลมชมวิว แล้วก็มีอาหารทานด้วยนะคะ อืม นู่นตรงนู้นน่ะ พี่พิมพ์ค่ะ เรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปนู่นนะ ไปถ่ายรูปตรงนู้น พญานาคนู่น ดูนะคะ แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ เพราะว่ามันช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโควิดเนาะ แล้วก็จะมีคนน้อย ไม่ค่อย คนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ นี่อาหารก็ขอถ่ายหน่อยค่ะ ขอถ่ายหน่อยค่ะ นี่อาหารนะคะ ดูหอยนะคะ อืม ขอชมหน่อย ดูหอย หอยอะไรนะ หอยนา
ลูกก็เลยเป็นลมเลยลูกบอกพวกมึงเป็นอะไรเดี๋ยวไปถือสาแม่เลยลูกเอ้ยชราภาพมาหมดแล้วล่ะ
หอยนา ส้มตำ ดูนะคะ
มีโอกาสได้เล่นโซเชียลไม่นานหรอกลูก
ดู นี่หอยนาดูนะ ส้มตำ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มปลาเผายังไม่มานะคะ นี่พี่พิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ท่าเสด็จนะคะหนองคายค่ะ เก็บกับประเทศลาวค่ะ
ค่ะ
มานะคะ มีโอกาสที่ไทยแลนด์
พิมพ์คนสวยค่ะ พี่พิมพ์สวยนะคะ พี่พิมพ์พาน้องคุณมาเที่ยว มาไหว้พระที่หนองคายค่ะ แล้วเราสักพักหนึ่งเราก็จะขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปวัดตรงนู้นด้วยค่ะ นู่น ตรงนู้นเราก็จะไปค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆขับรถกลับบ้านเรานะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยว แต่ช่วงนี้มันช่วงโควิดใครก็มาลำบากนะคะ แต่โชคดีที่คุณได้มา ได้มาไทย โชคดีที่คุณได้มา มาสักห้าหกเดือนนะมันเหลือ ให้มันเหลือกินเหลือใช้เลย
เอาให้มันลืมไปเลยใช่ไหม
ไม่ต้องทำมาหากินเลยตอนนี้ จ่ายลูกเดียว หากินหาเที่ยว เรามาเที่ยวแล้วเนาะเนี่ยเราก็มาเที่ยวให้สุดๆใช่ไหมคะเราทำบุญมาทำบุญ เที่ยวแล้วก็ทำบุญส่วนมากก็จะไปทำบุญละมาก เที่ยวยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่พิมพ์ขาเราไปทำบุญที่วัดบ่อยมาก
ค่ะท่องเที่ยวค่ะ ชีวิตนะคะที่เหลือ
นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวพาชมต่อนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ